มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนายธนชัยพงษ์เอี่ยมสุขนะครับ ในนามของชมรม ISA Thailand และเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานสัมมนา ISA Thailand ครั้งที่ 1 นะครับ ภายใต้หัวข้อ Enterprise Architecture นะครับ for e-government นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับทางชมรม ISA Thailand นะครับ ซึ่งเกิด ISA Thailand นะครับเป็นชมรมที่เกิดจากแรงผลักดันนะครับของภาครัฐก็คือเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยนะครับและ สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ EGA นะครับและภาคเอกชนนะครับประกอบด้วย PTT ICT Solution นะครับ CP Group นะครับ DT Group Medical Info Service นะครับ IBM Thailand นะครับ DTAC นะครับ KBank และ Simplex Innovation นะครับและได้รับแรงสนับสนุนจากทางภาคการศึกษาคือ มหาวิทยาลัยนเรศวรและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม โดยชมรม ISA Thailand ของเรานะครับมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อสร้างเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับและถ่ายทอดความรู้ในกลุ่มสถาปนิกซอฟต์แวร์และ IT นะครับให้กับอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์และ IT ของประเทศนะครับเพื่อให้สามารถมีการพัฒนานะครับเทียบเท่าระดับนานาชาติต่อไปนะครับ ครับก่อนการเริ่มสัมมนาในครั้งนี้นะครับผมต้องขอความกรุณาทุกท่านนะครับปิดเสียงโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน การสัมมนาครั้งนี้นะครับ ครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญดร.รอม หิรัญพฤกษ์ครับประธานชมรม ISA Thailand นะครับขึ้นกล่าวต้อนรับนะครับขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ขอบคุณครับคุณโน้ตสวัสดีครับทุกท่านต้องขอเวลาปิดมือถือนิดนึงนะฮะ ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้เห็นทุกท่านมากัน มากหน้าหลายตาอย่างนี้ ความจริง ชมรม ISA Thailand เนี่ย มีการก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2007 นะฮะท่านผู้เริ่มก่อตั้งเองหมอสมิธก็อยู่ในที่นี้ด้วย ซึ่งไม่ค่อยจะได้มาหมออยู่ที่ไหนครับเนี่ยยกมือหน่อยสิ ลุกขึ้นยืนหน่อยฮะนี่คือคนที่ก่อตั้ง ISA Thailand สมัยที่อยู่ CCP นะฮะสวทช แล้วก็ <coughs> พอหมอออกไปทำธุรกิจต่างๆก็โอนย้ายกันไป CCP ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ EGA หรือ EGA นะฮะ e-government e-government อะไรนะ Agency ใช่ไหมฮะ <coughs> ซึ่งก็เป็น องค์กร มหาชนซึ่งรับผิดชอบโดยตรงเรื่องของรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเดี๋ยวดร.ศักดิ์เพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยนะฮะก็คงจะได้เล่าให้ฟังว่าเขาคิดจะทำอะไรกันต่อแต่ประเด็นหลักของเราก็คือว่าแนวคิดเรื่องของ IT Architecture เนี่ยมันมีมานานแล้วจริงๆอาจารย์ท่านแรกๆเลยที่ ที่คุยกันเรื่องพวกนี้นะฮะก็คือทางทีมของจุฬานะฮะวันนี้เดี๋ยวท่านอาจารย์อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็คงจะได้มีโอกาสได้คุยกันต่อ ในส่วนของ ชมรมเองเนี่ย ชมรมที่เป็นทางการในระดับโลกระดับ global เนี่ยคือ IASA นะ Information อะไรนะInternational ยังจำชื่อไม่ได้เลย International Association of Software Architects คือตอนเริ่มต้นขึ้นมาปี 2003 นะก็เป็นเรื่องของ Software Architecture ทำไปสักพักก็นึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของ Software Architect เท่านั้น มันเป็นเรื่องของ Enterprise Architect มันเป็นเรื่องของ Business Applications Architecture ด้วยนั่นจริงๆนะคอนเซปต์เรื่อง IT Architecture เนี่ยมันถึงต้องรวมทั้งหมด แต่เนื่องจากชื่อมันติดไปแล้วนะฮะมันก็เลยกลายเป็น IASA ท่านทั้งหลายที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะพวกนี้มันตั้งชื่ออย่างหนึ่งแล้วจริงๆมันทำงานอีกอย่างหนึ่ง แต่นั้นก็เป็นเรื่องปกติของสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ยินเรื่องของซอฟต์แวร์ จะเป็น software engineering จะเป็น software architecture เกิดขึ้นนะฮะแล้วในที่สุดเนี่ยทุกคนก็ได้ความคิดตรงกันเพราะฉะนั้น ชมรมประเภทนี้ถึงเกิดขึ้นเร็วมากแพร่กระจายทั่วโลกเร็วมากจากปี 2003 ที่เกิดขึ้นในออสตินเท็กซัสจนปัจจุบันมีสาขาอยู่ไม่รู้กี่แห่งแล้วในโลกเนี่ยนะฮะก็เป็นเพราะทุกคนได้ความคิดตรงกันว่า เรื่องของการก่อสร้างนี่เราก็เข้าใจการแยกระหว่างบทบาทของวิศวกรและเรื่องบทบาทของสถาปนิกเราจะสร้างเมืองสร้าง อาคารหรือ สิ่งแวดล้อมขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องมีสถาปนิกดูแลนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ในอดีตเนี่ยวิธีการที่เราสร้างบุคลากรเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งใช้เวลาเป็นพันๆปีนะฮะตามวิวัฒนาการของสังคมมนุษย์เนี่ย เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะสมาคมสถาปนิกแห่งแรกในสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งขึ้นประมาณปี 2580 แล้วก็ ใช้เวลานานมากคือคิดว่าเรามีสถาปนิกมาเป็นพันปีแล้วแต่สมาคมสถาปนิกเพิ่งมีมา100 กว่าปีเนี่ยก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งแต่ในเรื่องของ IT นั่นเองเนี่ย วิวัฒนาการมันเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายกำลังจะได้ยินได้ฟังกันต่อไปในวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในช่วงชีวิตของท่านส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่ในที่นี้นะฮะยกเว้นบางท่านซึ่งอาจจะรวมผมด้วยซึ่งเกิดมาก่อนคอมพิวเตอร์ นะเพราะฉะนั้น ชื่อ ROM เนี่ยก็คือเขาตั้งให้เป็นเกียรตินะฮะกับผมนะฮะเพราะผมเกิดมาก่อน ROM จริงๆนะ Read Only Memory อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ท่านจะได้รับฟังแล้วก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์เพราะผมเองก็จะนั่งฟังอยู่ตลอดนะฮะคืออย่าคิดว่าผมเป็นประธานชมรมนี้แล้วผมรู้เรื่องหมดไม่ใช่ผมก็มาฟังรับความรู้จากวิทยากรทั้งหลายเหมือนกับท่านที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องใหม่อีกหลายเรื่องเลยซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจกันถึงแนวคิดทิศทางวิธีการนะฮะรวมทั้งมาตรฐานอื่นๆที่ คงจะต้อง ตกลงกันนะฮะให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยความก้าวหน้าในเรื่องของ IT ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถจะทำอย่างสุ่มเสี่ยงต่างคนต่างทำแล้วแต่ว่า vendor ไหนจะให้ แนวทางยังไงจะให้วิธีการเครื่องไม้เครื่องมือยังไงคงจะต้องพูดกันในลักษณะที่เป็นเรื่องของการมองภาพรวมอะไรที่คล้ายๆกับกรมโยธาธิการและผังเมืองทำหน้าที่อยู่ในเรื่องของการก่อสร้างในปัจจุบัน นะครับท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับกับ ทางตัว ผู้ร่วมงานร่วมจัดงานในวันนี้นะครับเมื่อกี้ทาง MC ได้กล่าวไปแล้วผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ให้ความร่วมมือและหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ ตามที่เป็นความคาดหวังของทุกท่านขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์รอมนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมากล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับสำหรับใน session ที่ 1 ของงานสัมมนาครั้งนี้นะครับจะเป็นการบรรยายในหัวข้อ Introduction to Enterprise Architect นะครับทางชมรมนะครับได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรธนชาตินุ่มนนท์นะครับผู้อำนวยการเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยนะครับขึ้นกล่าวบรรยายครับขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ